ปักธงชัยรับไม่ได้เซตกลับมาครับบอลอยู่ที่ภูริศไพบูลย์ธนุธรรมครับตบลงไปปักธงชัยรับขึ้นมาได้ครั้งหนึ่งหมายเลข9ตกไปในแดนหลังครับแล้วก็ได้นะครับคุณอารัตน์นินสูงเนินครับเทคตัวขึ้นตบลงไปเปลี่ยนเสิร์ฟครับมาที่ปักธงชัยประชานิรมิต โดยหมายเลข7ครับนาริศลาดีชารี ภูริศไพบูลย์ธนุธรรมรับไว้นะครับตบ พัดบอลลงไปครับโดนผู้เล่นหมายเลข2ของประชา ปักธงชัยประชานิรมิตครับมาราตีปิดตาโส เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 0-0 หมายเลข7ครับเสิร์ฟอำพลใจแสนเข้ามาปักธงชัยตั้งบอลขึ้นมาครับหมายเลข7เปิดบอลให้กับหมายเลข3ครับตบลงไปเช่นกันครับเปลี่ยนเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับ ปักธงชัยประชานิรมิตโดยหมายเลข2มาราตีปิดตาโส 0-0 เสิร์ฟเข้ามาในแดนของภูริศไพบูลย์ถนำตั้งไว้ได้ครับ ขึ้นตบโดยหมายเลข1ครับเซตบอลเบาๆลงไปครับในแดนของปักธงชัยประชานิรมิตครับเปลี่ยนเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง เกมนั้นเจอกันมาแล้วในรอบแรกครับภูริศไพบูลย์ธนุปถัมภ์ชนะมา